ไม่งงอ่ะ มีเล่นนักมวยด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงดีวะ
ค่อน ค่อน ค่อนข้างโกงเห็นได้ชัดนะครับสำหรับคุณบอยนะครับแต่คุณบอยไม่อายครับกูชนะไปก่อนครับผม
เล่นนักมวยเลยเหรอวะ
เปิดฉากปุ๊บคุณบอยถอยหลังเลยฟันธง
เล่นยากอะเนี่ย
เปิดฉากปุ๊บคุณบอยถอยหลังแน่นอนครับคุณบอยเล่นนักมวย เอาละครับตอนนี้หนึ่งสอง ครับผมเหมือนเล็ก คุณบอยถอยหลังครับแย็บก่อนแย็บอาโดนพวน หนึ่งสองแย็บไม่ได้ไม่โดนอาต่อยช็อตต่อยยังยังครับยังอ้าวโอ้ครับผม สุดยอดครับ อ่า โอ้ยตอนนี้พี่เอกงานหนักครับโอ้ยคุณบอยนี่ ต่อยกลางนวมตลอดครับระยะยาวมาก เอ้าโมเกินโอ้โหแม่ง เป็นผมแล้วอุลตร้าไปแล้ว ผมเทพผมเทพ อ่ะ ต่อยต่อยยัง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 โอ้โหสุดยอด โอ้โหตอนนี้พี่เอกแกล้งโดนนำครับพี่เอกนิ่งๆมาพี่เอกพี่เอกบอกแล้วมึงโดนอาโดนช็อตมึงโดนมึงโดนมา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 โอ้พี่เอกพี่เอกนิ่งพี่เอกพี่เอกเอาไม่โดน โดนเอาโหยังโอ้โหเตะล่างพี่เอกเยี่ยมเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ อาจจะเชียร์ออกนอกหน้าครับ
อยู่ๆเล่นนักมวยอ่ะเสียเชิง อะไรอ่ะเมื่อกี้อุตส่าห์ไปติวกับเคนอยู่
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินพี่เอกไม่ต้องเขิน
อะไรอ่ะ
ตอนนี้พี่เอกกลัวไปหนึ่งดอกครับ อ่า อ่า ต่อยขาอย่างเดียวข้างหน้าครับข้างหน้า โอ้โห ไม่น่าเชื่อโดนจับ เตะขาวันทู ยังครับยังครับ แม่ บางกาตอนนี้ชอบก้มเหมือนตาอ้นชอบยืนเลยครับแม่ แม่งปล่อยพลังไม่โดน เอาละครับใช้แล้วนี้อ้าโดนโดนโดนไหมไม่โดน นิ่งๆโดนแล้วโอ้โหครับแม่โดนแล้วสองคอมโบ หนึ่งสองโอ้โห พี่เอกค่อนข้างหนาครับวันนี้ครับพี่เอกไร้ยางอายครับ พี่เอกบอกโอ้ พี่เอกยับพี่เอกพี่เอกพี่เอกจับทุ่มแม่งเลยพี่เอก พี่เอกซอยพี่เอกจับเลยพี่เอกไม่ต้องอายพี่เอกจับแม่งอ้าวโดนไหม โอ้ชิตโอ้ สุดยอดจริงครับสำหรับคุณบอยแม่ ขนาดคนชั่วระดับพี่เอกยังสู้ไม่ได้แล้วครับแม่ พี่เอกโดนจับไปแล้วโอ้โห บางก้าเข้าไปสไลด์หนึ่งโอ้โหครับผมสุดยอดครับ อ้าว อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันครับอย่าไปเชื่อมันเออ จริงๆมันฟอร์มเชื่อดิอ่า อ่า พี่เอกช็อตโอ้โหโดนเลยพี่เอกพี่เอกจับเลยพี่เอกพี่เอกจับจับจับแม่งเลยจับแม่งเลยพี่เอก โอ้ เชียด เอา ไม่เอาไม่ได้แล้วตอนนี้หนึ่งสอง เอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วหนึ่งสอง พี่เอาพี่เอกชนครับโอ้โหพี่เอกน่ารักมากพี่เอกจะทุ่มเลยพี่เอก หนึ่งสองเอาละครับโดนไหม ไม่โดนหมดไหม ไม่หมด
ไม่บอดตาย
ผมอุตส่าห์คอร์รัปชันเอาตัวไม่รอดอีกพี่เอกเนี่ย
ผมมอมเบียร์ให้แล้ว
เอ้าโอ้โหครับพี่เอกโคตรแมนครับ ได้ครับ
ขอส่วนหน่อยพี่เอกครับบางแคครับพบกับแสงนีบางปี สวยงามครับไม่เร่งครับ แสงนีมาในสไตล์นักมวย
ไม่เร่งเลย
ชาติมันโดนครับคู่นี้ครับไม่รู้ว่าเคยเล่นกันหรือเปล่าพี่เอกช็อตสวยงามครับ
โอ้โห
ลองจับทุ่มพี่เอกมันดูไปหนึ่งดอก
พี่เอกพี่เอก ออกออกแนวชั่วนะครับ
จับทุ่มไป
โอ้โห
โอ้โห หยุดแบบ
เชี่ย เชี่ยโอ
ให้ไปครับใช้มี
เชี่ยเชี่ย
ใช้มีว่าไงโอ้โห
โอ้โห
ใช้มีหน้าได้ครับ
ปรบมือครับโคตรแมนครับโอ
ลูกก้าครับ ไปครับ
้
เลขสองครับกูแรกไปใช้มี
พี่เอกแมนมากครับตอนนี้แม่
พี่เอกครับไม่สนใจครับเล่นกูเล่นเป็นอยู่ตัวนึงอยู่แล้ว
ยัง
บางก้าครับลูกเขียว
ยังยังครับยังยังยัง
ลูกเขียวจะนักมวย
โอ้โห
ใช้มีรู้สึก จังหวะเข้าดีครับแต่
ยังยังยังอุ้ยไอ้โดน
ยังอย่าลืมยังท่าอยู่
อุตส่าโอ้ยังไม่ถึงครับ
บอกสวยครับลูกเก้า
หนึ่งสองสามโอ้
จับทุ่มไป
ชิต ซอยจับโอ้
ว่าไงว่าไง
โดนโดนโดนโอ้ไม่โดน
โอ้โห ขนมครับ
โอ้
จัดไป
โอ้
จัดเต็มไหมจัด
โอ้
ว่าไงโอ้ยไปแล้วครับเล็กแรกครับใช้มีครับ
โอ้
ใช้มีสอนมวยไปก่อนหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่ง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 
เอาชนะหนึ่งเมามา
ลูกนี้ลูกนี้ผมไม่ได้มองมากเลยนะ
เออคนเล่นกันพี่ คือแล้ว เดินแกะ นั่งกินเบียร์ครับดูเกมครับดูเกมต่อบอลล็อกครับ ดูเกมของ Charinee ครับโอ้โหสวยงามครับ
เอ้า ชิต
โดนเตะหนักไปครับขวาน
เอ้าพอแล้วครึ่งหลอด พี่ก้าวครึ่งหลอดโอ้โอ้มงเอ้าเอ้า
ไม่ให้ไม่ให้พี่ ว่าไงว่าไงเมาเมา
พอแล้ว
เมา
พี่เอก
เมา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 แน
พี่เอกโดนเอ้าวันยูยังพี่เอก
่ โอ้โห
ยังอยู่ได้โอ้ชิต
เข้ามุมครับบางก้าออกข้างครับ
ชิต
Charinee ไม่สนครับ
พี่เอกชิตพี่เอกพี่เอกชิตโอ้
โอ้โห Charinee ชุดต่อยตีหน่อยครับ
แกล้งแกล้งแกล้งแพ้เหมือนกัน
จัดไปหนึ่งศูนย์ครับเลขสองหนึ่งศูนย์
แกล้งแพ้เหมือนกัน
นักมวยครับจัดไป พี่เอกครับ ยับหน้าไปโอ้โหจะจับทุ่มไม่ผ่านไม่ผ่าน
หนึ่ง โอ้
พรบบอกไม่ผ่านโอ้โห
โอ้โห
ด้านด้านมาก
สุดยอด
ใช้มีด้านหน้าทำเพื่ออะไรโอ้โห ทุ่มทีเดียวไปทุ่มสวยงามครับพี่เอกโอ้โหยังไม่ได้ต่อเนื่องครับพี่เอก
เออ
ชาร์จต่อไปหนึ่งหนึ่งจังหวะ
เอาโอ้ชิต
ว่าไงโอ้โห
วันโอ้โหสุดยอดครับเอก
ไปแล้ว ไปแล้วเข้ามุมด้วยไหมไม่เข้าครับ
หนึ่งสองยังโอ้โหโคตรชัวโอ้โดน
ว่า มาแล้วครับคอมโบคอมโบครัวเพื่อนครัว
เต็มตีน
คอมโบเพื่อนครัว
เรียกเอกชน โอ้
นี่
โอ้โห
ใช้นี่ ใช้นี่เนี่ยยังไม่ไม่เอาเกมนี้ยังที่นี่ดูสิ
เดี๋ยวดูพี่เอกซอยจับแน่นะครับหนึ่งสองซอยจับ
มงไป พี่เอกมงพี่เอกมง
พี่เอกซอยจับพี่เอกซอยจับซอยจับซอยจับ
ว่าไง ว่าไงด
ซอยจับี
หัวใจเหลือเกินว่าไงว่าไงว่าไง
ซอยจับโอ้
โอ้โห โอ้โห คำว่าเร็วยังน้อยไปครับโอ้โห ต้องบอกว่า กดกดจนแบบด้านๆเลยสำหรับพี่เอกบางแค บางกาครับสวยงามครับ
เฮ้ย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 
โอ้โห เจ้าเรือครับ พี่เอกสะดุ้งเล็กน้อยถึงปานกลาง
ไหนบอกไอ้บอยไปทดลองแล้วมันเข้าไปที่พี่เอก
พี่เอกสไลด์ไปสวยงามครับ
พี่เอกเชื่อ
ทีเด็ด ทีเด็ดของทางด้านบ้านบางแคครับสำหรับพี่เอก
เอ้า คนแพ้ยังเนี่ย ยังเหรอ
แก่แต่หัวใจไม่แก่ครับพี่เอกสวยงามว่าไงโอ้โหพี่พี่เอกยังไม่ไม่รีบครับพี่เอกนำอยู่เยอะสำหรับพี่เอกบางแค
พี่เอกต่อยดิโอ้ชิต
ใช้ดี ใช้ดีหาช่องอยู่ว่าไงโอ้โหใช้ดีพลาด
หนึ่งโอ้ พี่เอก ไม่ ไม่ ไม่
ว่าไงว่าไงว่าไงพี่เอก โอ้โห ต้องบอกว่าพี่เอกทำหน้าหน้าพี่เอกทำด้วยอะไร